มีใครอมของเขาได้มีขนาดตั้ง13 นิ้วอะ
พี่ทำไงพี่เปิดลำคอหรือพี่ทำยังไง
ไม่เวลาอมก็อ้าให้สุดค่ะแล้วน้ำหูน้ำตาจะไหลแบบ
คือยังไงให้มิดที่สุดคือเราเขานอนอยู่หรือว่าเราต้องยืนเลย
คือเวลาเขานั่งเขาก็จะนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะจิกหัวเราอย่างเงี้ยโอมแล้วก็จะกดอย่างเงี้ยแล้วก็
เราต้อง <laughs> โอเค I get it
แล้วยิ่งเราหูน้ำตาไหลมันก็จะแทกปักปักปักอย่างเงี้ยแล้ว
เห็นภาพไม่สามารถเคลียร์ได้มากกว่านี้ละโอเคค่ะ
แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าออก
ใช่ ถูกต้อง ถูกที่สุด เยี่ยมที่สุด amazing ว้าวอ่ะแล้วพี่เคยมี public place ไหมที่แบบว่าข้างนอกอะไรเงี้ย
เยอะบ่อยสมัยช่วง20กว่าๆชอบไปแบบพวกเหมือนหน้าหาดที่เป็น private อะไรอย่างเงี้ยเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบส่วนตัว
ค่ะ แล้วสายเข้าหลีบ้างไหมคะ
ไม่พี่เอากันในน้ำทะเลเลยนะชำระล้างดีมาก <laughs> ข้างในนี่เอี่ยมกริบเอี่ยมกริบแล้วเอาในน้ำนี่ไม่เจ็บ
ค่ะ
สถานที่พี่ลองทุกสถานที่เกือบมาหมดแล้วบางทีในรถก็มี
เคยมีขั้นที่เราทำจนเจ็บตัวจนเราต้องเข้าโรงพยาบาลแบบว่าเหมือนกับเราช่วยตัวเองเยอะไปจนแบบว่ามันแบบต้องพักไหมอะมีน้องสาวขอพักไหมอะ
มีเอาไปต้อย แล้ว
ยังไงก็มาแพ้คุณโต๊ะ